อ๋อมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องพญาอือลือเนาะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องพญาอือลือพระตายห้าองค์
พระตายหาองค์สืบมาตั้งแต่รุ่นแล้วแม่นบ่
พระตายห้าองค์ ครับ ผมก็มาตั้งแต่โดนผมบ่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาแต่โดนแล้ว
อ๋อ
บัดทีนี้ผมแล้วมาเห็นว่า อยู่นี่หั่นที่มีพระห้าองค์มาตายแล้วหั่น เพิ่นเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผาแดงนางไอ่หั้นนะ
อืม
บัดทีนี้เพิ่นละ ลงไปฮอดแล้วไปเที่ยวไอ้น้ำบึงโขงหลงน่ะก่อนเพิ่นสิมาเพิ่นก็บอกไอ้อาจารย์วังไว้อยู่ไอ้ หลวงปู่คำพันธ์น่ะ บัดทีนี้เพิ่นเลย เว้า พระห้าองค์หกองค์กับท่านเจ้าคุณนั่นแหละเพิ่นเล่าเรื่องผาแดงนางไอ่แล้วมันแล้วเกิดเป็นฝนเป็นลมขึ้นมาเลยเป็นน้ำวนขึ้นมาแล้ว
อืม แม่นนั่นแหละ
ตาย พระห้าองค์นั่น
มันก็อยู่นำปากคนเนาะเอาขึ้นว่าของอันนี้ก็ได้
ครับ โอ้ครับ
คันไปดีก็ดีคันไปบ่ดีก็บ่ดีคือว่านั่นน่ะ
ครับ ครับอืม
เอาไปเราก็ยอมหมดแต่หัว
ครับ
คุณพระคุณเจ้าคุณปู่คุณตาเพิ่นมารักษาอยู่นี่
ครับ อ๋อครับ
อยากได้น้ำศักดิ์สิทธิ์ก็มาหาเพิ่นก็ไปหาเพิ่นไปเอาอยู่หั้นน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
ครับอ๋อ
น้ำศักดิ์สิทธิ์สิอีหลีนั่นล่ะ
อยู่ไสผมอยู่ไส
พูดวางผู้หาดดอนแก้วตอน
หาดดอนแก้วบ่ครับ
หาดดอนแก้วออกมาแล้วมันมีหาดหนึ่งต่างหากอยู่นี่
อ๋อครับ
มีถ้ำมีเรื่องอยู่ดอกเขาก็จะเอาเฮ็ดป้ายไว้อยู่ดอก
ตรงใดครับ ตรงใดครับใหญ่ตรงใดครับผม
ตรงหัวภูลังกาจุดดำๆเนี่ยจุดกัน
โอ้ครับ หัวภูลังกานี่บ่
ครับ
โอ
ภูลัง้กาดำๆจุดกันนี่เขาเจ้ามาเอาอยู่นี่ล่ะน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
ครับ โอ้แต่ว่าไอ้พระที่ว่าไอ้มาลองของนี่เขาเจ้ามาลองของติใหญ่
มาลองของผู้นั้นมีอั่น เสกกันข้าวสารนี่นะ
ครับ
เสกข้าวเปลือกเป็นเหือเนี่ย
โอ้ครับ
ผู้นั้นน่ะผู้นึงเสกข้าวเปลือกเป็นเหือ
ครับ
ผู้หนึ่งผู้เสกวิชาไฟเป็น ไหม้น้ำหั่นนะ
โอ้ครับผม
มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
โอ้ ครับ
บัดต่างคนต่างเก่งกันลองกันเบิ่ง ก็ไปลงมามันเดือดร้อนเพิ่นที่บัดทั้ง
โอ้ครับ
มันเดือดร้อนแล้วก็ จั่งใดคือโรคเรื้อแซมจากลองกูบ่นี่ก็เลยตึมลงมาใส่หั่นล่ะ
ครับ ครับโอ้
เก่งสิบ่ว่าซั่นนะ
ครับโอ้
ปู่ คือนี่เพิ่นก็อยู่นำปู่วังเนาะ
ครับ
ปู่วังอยู่ภูลังกาน่ะ
ครับโอ๊ยอาจารย์วังนี่ก็บ่ธรรมดาเดะ
อาจารย์วังกระต่ายกับลูกน้องเพิ่นนี่ล่ะอยู่ในกันนี่ล่ะ
ครับ ลูกศิษย์เพิ่นนั่นแหละครับ
ลูกศิษย์อาจารย์
ลูกศิษย์อาจารย์วัง
ลูกศิษย์ปู่นี่ล่ะ
แต่ว่าพูดถึงว่าไอ้ ท่านเจ้าคุณจันดูประโมทย์หลวงปู่คำพันธ์ไอ้ วัดบ้านศรีวนไชยวัดบ้านคาสามพงผมว่ารอดองค์หนึ่งเดะ
เขาเจ้าว่ารอดนั่นล่ะ
ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นอธิษฐานไว้เพิ่นอธิษฐานว่าถ้า
มาทันอยู่มาปี09เนาะ
ครับ
มาเอาเมียอยู่นี่ปี09
ครับ
ก็ได้ยินข่าวว่าพระเพิ่นเสียนั่นน่ะว่าจมน้ำ
อ๋อครับ
เป็นฝนเป็นลมมันก็ได้มาเอาขึ้นอยู่บ่ทันได้มาได้อันนั้นอยู่ได้
ครับ
เผาได้หยังอยู่
โอ้
ได้เมียนอยู่อายุ22ปี
ครับ
มาจากบ้านมาเอาเมียอยู่
ครับ
บ้านกลาง
อ๋อ
ก็มาหาปลาตั้งแต่พุ่นล่ะแต่ปี09พุ่นล่ะหาปลาอยู่นั่น
ครับ
ก็มาเอาลูกเอาเมียอยู่นี่ล่ะ
ครับ
อยู่หนองคายพุ่นเด้ผมก็เลย
อ๋อ ครับ อืม
คนต่างจังหวัดมาอยู่นำกัน
แล้วแม่นบ่ครับใหญ่ เพิ่นบอกว่าอาจารย์นันวัดดงหม้อทองนี่ๆๆๆหม้องเกาะนี่ เพิ่นก็ว่าแพ้ปู่อือลือเดะ
แพ้แล้วเพิ่นอยากลองของอันนี้ก็ได้
โอ้ บ่ธรรมดาเนาะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นเด่นนี่แหละ
เพิ่นก็เพิ่นคักหั้นแหล้วเนาะ
ว่าเพิ่นคัก
<chuckles> ครับ
อยากลองของแล้วมันก็
โอ้ ครับผม
อยากลองผู้ใดอยากลองคือรู้จักโลดนั่นน่ะ
ครับผมอ๋อ
เฮ็ดให้เห็นโลด
ครับ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นแพ้เดะ
เพิ่นนี่
อาจารย์นันดงหม้อทองนี่เลาก็เก่งคาถาวิชาเดะ
แพ้ เก่งอยู่แต่หากแพ้เพิ่นแพ้ปู่เพิ่นน่ะ
โอ้ ครับ
สู้เพิ่นบ่ได้ดอกไผสิมาทางใดก็อย่าบ่ย้าน
เพราะอีกอย่างหนึ่งหลวงปู่พญาอือลือเพิ่นก็เว้าง่ายๆคล้ายๆเพิ่นอยู่นี่มาโดนแล้วเนาะ
โอ้ยเพิ่นตั้งบ้านตั้งเมืองอยู่พี่อยู่
อืม แม่น
อั่นเมืองเพิ่นก็อยู่ที่เมืองบาดาลเนาะ
ครับ
เมืองบาดาลอยู่พื้นน้ำพู้น
อืม ครับ อ๋อ
ขึ้นมาก็มีพญานาคขึ้นมานำกับเพิ่นก็เทียมขึ้นมานำ
ครับ
ลางเทื่อก็เห็นเป็นโตลางเทื่อก็บ่เห็น
ครับอ๋อ
เทื่ออยากให้เห็นก็เห็นหั้นนะ
ครับ อ๋อ
ลางเทื่อเราขี่เรือไปนี่ก็เห็นหาเสียนน่ะ
ครับ โอ้
ก็ย่อมือใส่หัวแล้วก็ลุบลงแล้วก็แล้ว
ครับ โอ้ สาธุ ครับผม สาธุ สาธุครับ โอ
อันนี้สำบายอยู่ดอกนี่เราไปเราฝากเพิ่นแล้วเด้เรือนี่ก็ได้
้ ครับ
อยู่นำเพิ่นเด้นี่ปู่เพิ่นก็อยู่ในหอนี่
อืม ครับ อ๋อ
บ่ได้ยากจั่งแม่นว่าปู่เอ้ยเบิ่งลูกเบิ่งหลานเด้อจั่งซี้ก็เราก็สิได้ไปหั้นไปนี่เบิ่งแต่ลมอย่าฟองเด้อก็ไปดีๆมาดีๆเด้อ
ครับ ครับ โอ
ไปมันก็บ่เป็นห้ยัง
ครับ
อยู่นำความเว้าเรานั่นล่ะ
ครับ อืม โอ้ ขอบคุณครับใหญ่ ขอบคุณครับผมครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับ